เอาฝนซาแล้วครับพี่น้องครับว่ามันสิเศร้าบ่เป็น ซาเม็ดลงแล้ว เหลือแต่ลิ้นปอกแปกปอกแปกครับพี่น้องครับ แต่อยู่ทางพุ่นยังคึมอยู่พี่น้องพุ่น ทางพุ่นยังตกอยู่ที่พุ่น ยังตกอยู่ครับ โอ้บางหันตกแห้งเพียงวันฝ่าหัว พุ่นน่ะฝ่ายังห้องบุมบัมบุมบัมอยู่ ป้าน้ำขาวเต็มทงเต็มท่าเลยผมเนี่ย ขาวจากภาคเลย อยู่ให้หน้าไกลๆพูน พุ่นอยู่ให้หน้าเพียวผมเนี่ยขาวขาวอยู่ วันที่ซ้อมต่อที่พี่น้องมัน ฝนเศร้าแล้ว ลูกชิ้นเล่แล้วครับพี่นะครับ ซ่อมต่อติจานมัน อ๋ออ้าว
โรงเรียนได้หรือยังครับมาเอาเด้อครับมาเอาเด้อ
ลอดช่องนี่วะเนาะเนาะ
เดี๋ยวสามสิบ อภินันทนาการจาก มหัตอัน ตลก อภินันทนาการจากผมนี่แหละครับ
โอ้ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ปลาหมดมาแล้วพี่น้องครับ
ได้มีมา
ฮะ
ได้มีมา
อ๋อเป็นพระเอก เอ็ม วี ใช่ไหม
ไม่ไปเอ่อถือเสื้อไอ้บอส
<laughs> ไปถือเสื้อ
ถือเสื้อถือกระเป๋าถืออะไร
นึกว่าเป็น นึกว่าเป็นพระเอก เอ็ม วี
ไม่ใช่เพลงบีก็มีแล้ว
เนี่ย
บอสถ่าย TikTok ด้วย
อ๋ออ๋อ
สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์อาทิตย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ นั่งสลอดเสลถาซ้อมครับพี่น้องครับ ทีมงานกำลังกำลังทยอยทยอยมาพี่น้อง โอ้นกไหม นกปากหางคือนกปากหางครับพี่น้องครับหากินบักหอย คือฝนบินขึ้นเลย อ๋อ แม่มองดูแสง อ้าวหายขาดแล้วครับพี่น้องครับลิ้นเนี่ย หน่อยๆป้าไป ว่าหันว่ามันสีเศร้าว่าเป็นพี่น้องโอ้ยตกแห้งครับ ลมก็แห้ง อยู่ในโดมก็เปียกพอลมมันแห้งลมมันสาดเข้ามาเนี่ย ตองอูมาแต่วานเขาจิ
อะไรก็พ่อ
มาแต่วานเขาบ่
รัฐบาลข่าวฝนมาดีปีนี้
โอ้ก็ย้อน ก็ย้อนหน้าแลเว้ย
หน้าขาวหน้าขาวที่ว่าหน้าเลย
โอ้หน้าขาวสิ <laughs> ซ้อมต่อที่จานมาเนี่ย มีแต่คอนเสิร์ตบ่ครับ ซ้อมต่อติ มีแต่คอนเสิร์ตบ่
แม่นใครจะรอบอยู่ละ
เออเออเออ มองดูฟ้า อืมอืมอืม อืม มาเบิ่งหม่องเคยอยู่เคยนอนก่อนพี่น้อง โอ้ยฝนตกแห้งครับ โอ้หมู่บ้านนี่จุ่มเข้ามากว่าเก่าตัวนี้ จุ่มเข้ามาในย้อนย้อนฝนบ่ ช่องว่างยังมีพี่น้อง สิได้มาพักผ้าโอ้ ฝนตกแห้งเติบจน ดินไหลลงเป็นห้องไปเลย เอกเอก มื้อแลงไต่กบดิเอก
มันออกบ่ล่ะ
ออกตัว เบิ่งน้ำเต็มทุ่งเต็มทาง
น้ำไหลเนาะ
ฮะ
น้ำมันแห้งแล้วมัน
แม่น หันบ่ได้ไปก่อนคือไต่ ปานมาเบิ่งนกเอกเนาะ
โอ้ยสื่อหมดแบบนี้เนาะ
ฮะ
สื่อหมดแบบนี้
พุ่นนกไปจับอยู่ปลายไม้ไหม นกข้อกากไหม นกกินบ่หอยไหม อยู่ตัวนี้บ่เลยพุ่น โอ้ฝนตกมันย่านเปียกฝนเด้นี่
แล้วอู้นะ
แม่น พุ่นน่ะ มันย่านเปียกฝนนี่นี่มันเลยไปจับย้อนไม้ โอ้ยส่งผมไหม
ฮะ
เพียลงหัวตัวนี้เอก
โอ้นอนตากแดด
เพียไฟใช่ไหมน่ะ
นอนตากแดด <laughs> สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
ป้าโธ่
เอฟ ซี พระอาทิตย์ครับ นอนตากแดดนี่ว่าแดดเลี่ย้
โอ เพียไฟลงหัวน่ะตากแดดหลาย
บ่กล้าย่างเอาไป ถือฝนอยู่นี่
เตี้ย
งานฝ่าเหลือบใส่
โอ้ ไปเฮ็ดร้านใดนี่
ฮะ เอกบาร์เบอร์นี่ละ
เอกบาร์เบอร์
เอกซาลอน
อืม ใส่ ใส่ปุ๋ยอันนี้ก่อน
ปุ๋ยยูเรีย
ใส่ปุ๋ยยูเรียหลายโพด
เออ
เพียไฟแล้วลงหัวพี่น้องแม่นคือยังเฮาหว่านกล้านี่แหละ
เลือดตาย แมน
หันบ่ได้ใส่อันปุ๋ยยูเรียหลายหม้องหันสิเพียไฟสิลง
เหลือง
แบบเดียวกันเลย อ้าย
นั่นคือตะมีกบนั่น
ใช่
มันหนักของผมข้างใน
เต้
งานนั่น
นั่นล่ะนั่นหม่องเป็นตามีกบนั่นล่ะนั่นล่ะ
ข้างหลังก็จะออกได้เนาะ
แม่นออกหมดเถอะมื้อแลงหันบ่ได้ไปง่ายใต้กบนู่นเลย
มื้อแรกว่าถ้าเด็กไปโอ้สามถุง เต้ไปนี่ เต้ไปยังวะ ก็เราออกแค่ถุงแล้วบ่
เต้นของอัน เต้นของอัน ไอ้ไก่บ่ อืม มองว่างนี่เขาเป็นเต้นพ่อนี่
ที่กลางบ่
เห็นเต้นพ่อวะ เห็นเห็นเต้นพ่อบ่อยู่นี่
เอาล่างม่วงไปนะ
เห็นเต้นพ่อบ่อยู่นี่
อันนี้ก็
นั่นมองว่างๆบ่เห็นบ่ บ่เห็นแล้วพ่อว่าท่านกลางแล้ว
โอ้เดี๋ยวคุณจะเด็ดเลย นี่เต็มเลย
หันพ่อกลางปุ๊บเสียนาทีเลยมันเถอะ เต้นอาจารย์ยังไผไผ
อันนี้เต็มเลยเหรอ
ไผจิตอาจารย์ไผจิต พอจะได้บ่ฮื้อนี่ออก ตัว นี่แหละ ลื่นนี่ออกก็จะได้กลาง เดี๋ยวนี้หมู่บ้าน <coughs> หมู่บ้านลับแลมีจักหลังพี่น้องตุ้มนับเบิ่งกัน ผู้ใหญ่บ้านตุ้มซุ่มกันดีลูกบ้านจะค่อยหุ่มค่อยหอมพุ่น บ่หุ่มบ่หอมได้ฝนตกสัตว์ <laughs> ยับนี้ฝน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเหลือสิบหลังพี่น้อง
จ้าครับผมฝากทุกคนไปเลยเนาะ
รวมกับของพ่อพญานำบ่ทันได้มากางสิบเอ็ดหลัง โอ้สาหน่วยนี่น้ำเต็มเลยหั่น โอ้
ใช้เขาไปแล้วก็ไม่รู้กันเอาเรื่องเอาเนาะ
ฝนตกมา บ่กี่รอบพี่น้องน้ำเต็มเลย
ชุดเขียวค่ะ
บ่ว่าสิเป็นสระใหม่
พระเอกเน็กค่ะ
นี่คือบรรยากาศรอบโดม หลังฝนตกซะแล้วนำให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มาฮอดเมื่อกี้นี่มาทันฝนตกพอดีเพิ่นได้แล่นเข้าโดมอยู่
ชุดเหลืองค่ะ
ได้ข่าวสารเขาจะบอก
ฮะ
มาข่าวสารพอดีบ่
เออมาเข้าสากพอดีเลย
ข่าวสารงานพอดีบ่
พอดีเลยจบ <laughs> มาแบบรวดเร็วจบเกมไปเลย ไอ้เต็ม เปียกบ่หม่องนอน เปียกบ่หม่องนอน
คุณนิโนอยู่นี่
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวคุณนิโน
จังซั่นเราเฮ็ดการสาดดีๆหลาย เฮ็ดการสาดดีๆ เปียกมอดยอดเลย
พี่อูอยู่ไหนคะ เชิญค่ะชุดเขียวค่ะ
จองไว้เจ้าของดอกไฟเขาเฮ็ดไว้อยู่นี่
พี่อูมาชุดของพี่ชุดเขียว
อาสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพี่น้องพรแม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official พี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เด้อครับพี่น้องครับไปแล้วครับ